สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์ เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม การเมืองเดือนมิถุนายน ต้องบอกว่ามีหลายประเด็นให้ติดตาม ประเด็นแรก 4 มิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย กรณีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเลขาธิการกกต. ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล กรณีล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในกรณีที่หาเสียงใช้นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 และร่วมลงลายมือชื่อ สส 40 คน เสนอรัฐสภาในการแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่เป็นประเด็นที่น่าติดตามว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่ ประเด็นต่อมา 6 มิถุนายน 2567 ครบ 15 วัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ทำเอกสารชี้แจง กรณีที่ 40 สว ได้เข้าชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิต ชื่นบาน และคุณเศรษฐา ทวีสิน โดยคุณพิชิต ชื่นบานได้ลาออกไปแล้วนั้น เหลือต้องวินิจฉัยคุณเศรษฐา ทวีสิน กรณีที่รู้อยู่แล้วว่าคุณพิชิต ชื่นบานไม่มีคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี แต่ยังนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเสนอให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยนั้น เป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงและขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของคุณเศรษฐา ทวีสินหรือไม่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ คุณเศรษฐา ทวีสินต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และต้องมีการเลือกตั้ง และต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา ซึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เหลือคุณอุ๊งอิ๊ง เหลือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เหลือคุณอนุทินชาญวีรกูล เหลือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค 4 คนเท่านั้น ต้องติดตามและจับตาว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร เพราะได้ข่าวว่าช่วงนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้น ดูจะมีแรงแข็งขันขึ้นมา ไปนู่นไปนี่ และมีหลายพรรคการเมืองเข้าบ้านป่ารอยต่อ หัวกระไดไม่แห้ง ก็ต้องติดตามและจับตากันต่อไปว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร หรือคุณเศรษฐาทวีสินจะใช้สิทธิ์ตัวเองในการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ นี่ต้องติดตามและจับตา ประเด็นต่อมา วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เป็นวันที่อัยการนัดส่งตัวนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรให้ศาลอาญาพิจารณาคดีเพราะเป็นการทราบโดยทั่วไปแล้วว่าอัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีที่นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรพาดพิงสถาบันในการให้สัมภาษณ์สื่อประเทศเกาหลีใต้เมื่อปี 2558 อันนี้ต้องติดตามและจับตากันต่อไปว่านักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรจะมาตามนัดอัยการหรือไม่ และอัยการจะต้องนำตัวนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรส่งให้ศาลอาญาเพื่อพิจารณาคดีและจะได้ประกันตัวสู้คดีหรือไม่นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการที่ศาลจะให้ประกันตัวมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มีพฤติกรรมไปยุ่งเหยิงคดีไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไปยุ่งเหยิงพยานบุคคลแต่คดีมาตรา 112 นี้มีโทษสูงและนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรนั้นมีพฤติกรรมหนีคดีมาแล้วต้องติดตามและจับตากันต่อไปว่า นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรถ้ามาวันที่ 18 นั้น จะได้ประกันตัวหรือไม่ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตา วันที่ 18 มิถุนายน เป็นวันเดียวกันที่สภาจะเปิดประชุมเพื่อพิจารณาคดี เพื่อพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 3.75 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณขาดดุล ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า จะเอื้อสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือไม่สำหรับงบประมาณปี 2568 และอีกประเด็นหนึ่งคือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม จะเข้าบรรจุในระเบียบวาระเพื่อพิจารณาเป็นกฎหมายด้วย นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าติดตามและจับตาเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา มีหนุนให้นิรโทษกรรมมวลกฎหมายยามาตรา 112 เพียงพรรคเดียวคือพรรคก้าวไกล แต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่เอาสักพรรครวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย แต่มีผลพัวพันกับนายใหญ่นั้นท่าทีพรรคเพื่อไทยจะเปลี่ยนไปหรือไม่ ถ้าเปลี่ยนไปก็เป็นที่ชัดเจนว่า การเมืองไทยที่นักการเมืองกล่าวกันไปกันมาวิ่งหาพรรคนู้นพรรคนี้เพื่อประโยชน์ของนายใหญ่เพียงคนเดียว ไม่มีประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยแม้แต่เรื่องเดียวอยู่ในนั้น การเมืองไทยมันวนอยู่ในอ่าง ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหน ไม่ว่าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีล้วนแต่ผลประโยชน์เพื่อพวกพ้องทางนั้นนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า การที่การเมืองจะเข้มแข็ง ประเทศเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีความกินดีอยู่ดีเหมือนนานาอารยประเทศเขา ยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์แซงเราไปแล้วครับ เวียดนามการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเด็ดขาด 100% ก็กำลังจะแซงเราครับ ถ้าเราได้นักการเมืองเดิมๆเข้ามาอีก ก็จะวนอยู่ในอ่างอีกครับ การทุจริตคอร์รัปชันก็จะไม่มีใครสนใจ ทุกคน นักการเมืองหน้าเดิมๆเพื่อผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องทั้งนั้น นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า การที่การเมืองจะดี การเมืองจะเข้มแข็ง ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ต้องแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้เป็นเจ้าของทรัพยากรอย่างเป็นธรรมนั้น ต้องเริ่มจากประชาชนก่อนครับ ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นระดับตำบล อำเภอ จังหวัด ระดับชาติ ล้วนมีการซื้อสิทธิ์ ขายเสียงมาโดยตลอด ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าเรื่องพวกนี้ยังดำรงคงอยู่ เขาไปซื้อเสียงก็ขายเสียงให้เขา แล้วก็เลือกเขามา ก็จะได้นักการเมืองแบบเดิมๆ หน้าเดิมๆ นโยบายเดิมๆ เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์บนงบประมาณของประเทศ แล้วพวกเราก็จะมานั่งบ่นว่า ทำไมค่าไฟถึงแพงเหมือนเดิม ทำไมน้ำมันถึงแพงเหมือนเดิม ทำไมก๊าซถึงแพงเหมือนเดิม ทำไมของถึงแพงเหมือนเดิม ก็พวกเราไปขายเสียง และไปเลือกคนเดิมๆมา มันก็จะได้แต่สิ่งเดิมๆครับ ฉะนั้นฝากประเด็นนี้ให้บอกต่อกันไปด้วยว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องนึกถึงตัวเอง ถึงเวลาที่เราจะต้องนึกถึงอนาคตลูกหลานกันแล้วหรือยัง หรือการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็จะเหมือนเดิม เขาไปซื้อเสียงก็ขายเสียงให้เขา ฉะนั้นความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ก็จะยังเหมือนเดิมต่อไป วันนี้ผมก็มาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ เราจับมือกัน ร่วมมือกัน สามัคคีกัน ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อไหน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบใคร ถึงเวลาแล้วครับ ที่พลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะต้องเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ